สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น นะครับหรือตรวจเช็ค นะครับในกรณีที่ มอเตอร์เราเนี่ยครับมอเตอร์เราหมุน หมุนไม่หยุดเลยเนี่ยแบบหมุนไม่หยุดเลยต้องทำยังไงดีนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยนะครับผม อันดับแรกเลยเวลาลูกค้าอยู่ที่บ้านนะครับตัวนี้จะเป็นตัว volume ใช่ไหมครับ ตัว volume นะครับตัวเร่ง control เนาะใช่ไหมฮะ นี่ อ่าลูกค้าปิดสวิตช์ก่อนนะ ให้ดึงออกมานะครับดึงออกมาตรงๆอย่างนี้นะดึงมาอย่างนี้เห็นไหม ดึงมาอย่างนี้เราจะเจอน็อตเบอร์สิบ น็อตตัวเนี้ยน็อตตัวเมียนะ นะนี่น็อตตัวนี้นะ ให้ใช้ประแจเบอร์สิบขันออกมา ขันขันทวนเข็มนาฬิกานะครับเห็นไหม ขันทวนเข็มนาฬิกา นะครับขันปกติ อ่า นี่ครับเราขันออกมา ขันออกมาเรื่อยๆครับขันจนเขาสุดออกมาเลย นี่นี่สุดออกมาแล้ว สุดแล้ว ทีเนี้ยด้านข้างของไอ้ฝาตัวเนี้ยคุณจะเห็นน็อตสองตัว น็อตตัวที่หนึ่งตัวนี้ อ่าตัวที่สองฝั่งนี้ ขันทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันขันออกมา ขันเสร็จมันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับ บางรุ่นจะมีตัวเมียอยู่ด้วยบางรุ่นจะเป็นตัวผู้อย่างเดียว อันนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วเราขันไว้รอแล้วนะครับยกออกมาอย่างนี้นะ เห็นไหมครับจะเจอมอเตอร์ จะเจอมอเตอร์กับเฟืองขับ แล้วก็ภายในของตัวนี้มีอะไรบ้างครับ นะครับจะมี หม้อแปลงขนาดเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้ที่เราหมุนเมื่อกี้นี่คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะตัวนี้นะที่เราหมุนแล้วก็เอามือดันออกมาอย่างนี้นะครับดันออกมาอย่างนี้นี่เห็นไหมครับ นะครับ อ่าเราจะเจอตัวนี้ ที่ว่าเป็นตัว volume control คือตัวนี้นะที่หมุนไปหมุนมาใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าสะดวกไปซื้อร้านอิเล็กทรอนิกส์ ร้านอิเล็กทรอนิกส์แถวบ้าน ในอำเภอก็ได้นะครับ ไปบอกเขาว่าซื้อตัว volume control ตัวเนี้ยเอาตัวที่ หนึ่งร้อย เค ถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันจะมีแค่ตัวนี้เพียวๆเลยนะครับจะมีแค่ตัวนี้มีแค่เท่านี้เลย นะครับหรือบางเจ้าเขาก็จะมีน็อตไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีแค่นี้แล้วก็จะมีสามขานี่ ขาที่หนึ่งขาที่สองขาที่สามไหมขาหนึ่งขาสองขาสามหงายขึ้นนี้นะ แล้วเราให้เขาบักกีสายให้บอกพี่ครับบักกีให้หน่อย บักกีสายสามเส้นอย่างนี้นะเนี่ยใส่สามขานี่บักกีประมาณคืบหนึ่งก็พอคืบนิ้วชี้เราก็พอ หนึ่งสอง ทีเนี้ยไอตัว volume control เนี่ยนะครับ สูงสุดห้ามเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ส่วนมากมาตรฐานที่เขาใช้คือ หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อย เค ตัวไหนเอ่ย อันนี้ ยี่สิบ เค ร้อย เค คืออย่างเงี้ยครับเขาจะเขียนว่า ร้อย เค เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับ หนึ่งร้อย เค เห็นไหม ผมจะเอาสายไฟจิ้มเห็นไหม ร้อย เค เห็นไหม เห็นไหม ร้อย เค อ่าส่วนมากจะเป็น หนึ่งร้อย เค นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อย เค เหมือนกันตัวนี้ก็ หนึ่งร้อย เค แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งคนละรุ่นเนี่ยก็ หนึ่งร้อย เค เห็นไหม เห็นตัวนี้ไหม ร้อย เค เห็นไหมอ่า ร้อย เค ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เค หรือ สองร้อย เค ก็คือตัว volume control เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้มันจะเป็น ร้อย เค สองฝั่งหนึ่งฝั่งสองฝั่ง อันนี้ลูกค้ามีปัญหาผมก็จะเอาสองฝั่งนี้ให้กรณีหน้าหนึ่งมีปัญหาก็จะเหลืออีกหน้าหนึ่งก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ที่เราใช้งานปัจจุบันนี้ทุกวันเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นหน้าสัมผัสเดียว นะครับเวลาเขา เสียหายเนี่ยก็คือเสียหายเลยนะครับก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ นะครับเอามาดูวิธีการเปลี่ยนมาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ เมื่อกี้พูดถึงตอนที่เขาบักกีให้แล้วใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม ทันไหม เมื่อกี้พูดถึงตอนที่เราไปซื้อแล้วมีเขาจะมีขาสามขาให้เราให้ร้านเขาบักกีสายให้อย่างนี้นะสายไฟทั่วไปครับร้านเขาใส่ให้สายใหญ่อย่างนี้ก็ได้หรือจะสายเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะเป็นสายที่มีสีอย่างนี้ก็ได้ นะครับมันจะมีสามขาสามเส้นอย่างนี้นะ นะครับวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันครับ อันนี้ตัวตัวเก่าเราเนาะตัวเก่าเรานะ ตัดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดู อ่ะเราตัดเลย ตัดปุ๊บ ตัดอย่างนี้นะ อ่าตัดเสร็จนะครับมันก็จะมีสามเส้นเหมือนกัน นะ จากนั้นเราก็ เปลือยสายอ่ะเราเปลือยสาย อ่าพอเราปลอกสายเสร็จแล้วมันก็จะมีสายไฟข้างในอย่างนี้เห็นไหมครับ จะมีสายสีแดงสีดำสีเหลืองหรือบางทีสายนี้มันร้อนมากก็เป็นสีส้มก็มีนะแล้วแต่ คือสรุปก็จะมีสามเส้น นะครับ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเราต่อถูกต่อผิดนะครับ เอาสายสีดำ กับสีแดงไว้ทางขอบ ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเส้นไหนควรต่อเส้นไหนนะ เอาสายสีดำ กับสีแดงไว้เส้นขอบอย่างนี้ นะครับอย่างนี้นะ อ่านี่ผมมีหมวกผมมีหมวกใส่หมวกคือตัวนี้ผมเรียกหมวกหมวกในการช่วยขันนะครับ บางทีเราเราเอาเอ่อเรียกว่าอะไรสกอตเทปพันไม่ได้นะครับเขาจะมีความมัน เราก็ต้องมีตัวนี้ครับตัวช่วยนะครับ ผมจะให้ไปด้วยนะครับอันนี้ของลูกค้านะผมทำตัวอย่างให้ดู อย่างนี้นะ สายสีแดงใส่ขอบด้านซ้ายสายสีดำใส่ขอบด้านขวา ครับ ต่อผิดเขาไม่ช็อตนะครับ เพียงแค่ว่าเขาจะหมุนกลับด้านถ้าเขาหมุนกลับด้านเราก็มาสลับสายสีแดงกับสายสีขวาเอ้ยสายสีแดงกับสายสีดำ นะครับถ้าถ้าเขาหมุนกลับด้านนะ ถ่ายอยู่นะถ่ายต่อเนื่องนะครับถ่ายต่อเนื่อง อ่าถ่ายต่อเนื่องเห็นไหมครับ ทีนี้เหลือสายสี เหลือง บางทีสายนี้ก็เป็นสายสีส้มก็มีแล้วแต่ก็จะมีสามสายนะครับแต่หลักๆก็จะมีแดง กับดำให้เอาไว้ขอบไว้ขอบก็จะเหลือสายตรงกลางเห็นไหม ตรงกลางเนี่ยตรงกลางจะมีขาเห็นไหมครับ นี่ขาหนึ่งขาสองขาสามขาสอง ก็คือตรงกลางเนี่ยครับก็จะเอามากับใส่กับตรงกลางนี้ นะครับ นี่อย่างนี้ อ่าพันเข้าไป อันนี้คือเราเช็คเบื้องต้นก่อนก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ อ่าให้บิดมาทางด้านซ้ายก่อนนะบางทีเขาอาจจะอยู่อย่างท่านี้ให้บิดมาซ้ายก่อน ทีนี้เราก็ไปเปิดสวิตช์ สวิตช์เราเนี่ยนะครับ ธรรมดาปกตินะครับเปิดเลยหนึ่งสองเปิดสวิตช์ปุ๊บ อ่ะ อ่ะมาเร่งดูผมจะลองเร่งนะครับหนึ่งสอง อ่าใช้ของเราต่อถูกเห็นไหมครับอ่าหนึ่ง เอากรรไกรกรรไกรออกอ่ะหนึ่งอ่ะดูนี่เห็นด้วยกันหนึ่งสอง เห็นไหม เร่งแล้วก็เบา เบาได้เห็นไหมเร่ง ผมผมเอาประแจใส่ให้ด้วยเห็นไหมนะ เบาเอาเร่ง เบา นะครับ ง่ายมากเลยนะครับไม่มีอะไรเนี่ย สายเดิมที่เขามีก็จะมีเห็นไหมครับ ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายให้หงายขึ้นนี้นะดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายต่อสองเส้นนี้ก่อนแล้วสายตรงกลางก็มาใส่กับสีเหลือง แต่สายที่เราบักกีเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีเดียวกันเลยเห็นไหมเราไม่ได้แยกสีให้นะเราไม่ได้แยกสีให้เราแบบกรีมสีเดียวกันเลย ให้จำไว้เสมอว่า ดำแดงอยู่ขวาซ้ายขวาสลับไปได้หมดเลยถ้าเราต่อผิด มอไอ volume เราเนี่ยครับเขาก็ทำงานแต่เขาจะหมุนกลับด้านหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาถ้าเราต่อถูกเนี่ยเขาจะหมุนไปตามเข็มนาฬิกาซึ่งมันจะมีแค่สายสามเส้นนะครับ ถ้าทำไม่ถูกเดี๋ยว ให้โทรมาหาเรานะครับโอเคอันนี้ถือว่าผ่าน เดี๋ยวผ่านนะ เดี๋ยวผ่านด้วยใช้ได้แล้วเราก็ประกอบเข้าไปตามเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมรูเดิมอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรก็ขันเข้าเหมือนเดิมปกตินะครับ นะเห็นไหมอย่างนี้เลยปกตินะ เข้าใจตรงกันเนาะ โอเคต่อไปจะสอนวิธีการเช็คมอเตอร์เบื้องต้นว่ามอเตอร์เสียหรือไม่ ต่อเลยนะจะสอนวิธีเบื้องต้นหรือแนะนำการใช้งานเบื้องต้นว่ามอเตอร์เสียหรือไม่ volume ก็ปกติก็มีความหนืดอยู่นะไฟก็เข้าแต่ทำไมมอเตอร์ไม่หมุนอ่าวิธีการเช็คมอเตอร์เบื้องต้น มาต่อดูกันเลยอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ สมมติเป็นมอเตอร์โดยตรงเลยเราจะทำยังไง นะครับ ทีนี้อะแดปเตอร์ของพวกเราเนี่ยของเพื่อนๆนะครับ ที่ได้ไปนะครับมันจะมีหลายแบบหลายรุ่นเนาะ อันนี้ก็คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับเราจะมีสาย มาจ้ำเข้านี่โดยตรงเลยนะครับวิธีการเช็คเบื้องต้นนะเนี่ยครับ เนี่ยครับ สมมติว่าสองสายที่ไม่มีอ่ะ ถอดเลยอ่ะแฟร์เพื่อความแฟร์ว่าเราต่อไฟอยู่ไหม นะครับ จิ้มเลยครับ เห็นไหม เขากระชากเลยแต่เขาจะกระชากเลยนะครับถ้าเขาถ้าเขาไม่เสียนะอาดู อ่าช่างเอ่อ ตั้งกล้องตรงนี้อาดู จิ้มเลยนะครับ คือ ไม่ใช่ว่าเสียบปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วมาต่อเข้าอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือจะต้องผ่านอะแดปเตอร์ก่อนนะครับเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์นะครับมอเตอร์ใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์นะ เอาแบตเตอรี่เราก็ได้หรืออะแดปเตอร์เราก็ได้ อะแดปเตอร์เราที่เอาออกมาเนี่ยมันจะเป็นสายอย่างนี้นะ จะ <coughs> เป็นสายสีดำอย่างนี้นะ นี่นี่นี่ นะครับ พอเราตัดสายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆอยู่ข้างในสองเส้นเราก็ฉีกออกมา ฉีกเส้นเล็กๆนี่ออกมาเนี่ยจะมีเส้นอย่างนี้ออกมาเส้นอย่างนี้นะแล้วก็ฉีกออกมาจะเจอสองเส้นจิ้มเลยครับไฟไม่ช็อตครับสิบสองโวลต์เองฮะจิ้มเลยวิธีการเช็คมอเตอร์เบื้องต้นว่าเสียไหมว่ามอเตอร์เสียไหมนะจิ้มเลยหนึ่งสอง นะครับหมุนเห็นไหม นะผมมาออกหนึ่งสอง เสียงว่าไม่เสีย ถ้าเราจิ้มสลับด้านกันได้ไหมได้แต่เขาจะหมุนกลับด้านคอยดูนะ ลองจิ้มสลับด้านดูนะ หมุนไหมหมุนกลับด้านเห็นไหม อ่าผมจะจิ้มอีกด้านหนึ่งสลับด้านเหมือนกับเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเราต่อไอ้ตัวเนี้ยสลับด้านมันจะหมุนยังไงนะครับเหมือนกันอย่างนี้เลย เห็นไหม อันนี้เขาหมุนถูกด้าน อ่าพอหมุนสลับด้านเราต่อผิด แม้หมุนกลับด้านทำงานเหมือนกันแต่หมุนกลับด้าน แต่ถ้าถูกต้องคือต้องหมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกาโอเคนะครับเจ้านี้แสดงว่ามอเตอร์ไม่เสีย volume เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับทำอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ประกอบตามเดิมปกตินะครับขอบพระคุณมากครับผม